แม่คะ งั้นเซ็นเอกสารให้วาหน่อยนะคะ เซ็นตรงนี้ค่ะแม่ เซ็นเลยค่ะ เซ็นสิคะแม่ เซ็น ดีมากค่ะคุณแม่ค่ะ ตรงนี้ค่ะแม่ ดีค่ะ ดีค่ะแม่ เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้างั้นฉันขอเอกสารไปตรวจเช็คสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ แม่คะ วาขอบคุณมากเลยนะคะที่แม่ยอมเซ็นเอกสารให้วา แต่หลังจากที่แม่ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย แม่ก็คงจะจำอะไรไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
คุณป่านคะ จินมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยค่ะ
อ่ะว่ามาสิ
เมื่อกี้นี้มีผู้หญิงกับคุณป้าคนหนึ่งให้จินไปถอนเงินจำนวนมากมาค่ะ แล้วเขาก็เซ็นมาแบบนี้
ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะผิดปกติตรงไหนนะ
จินว่ามันผิดปกตินะคะ คุณป้าเขาดูไม่มีสติยังไงก็ไม่รู้อะ
นี่เจนผมว่าคุณทำแค่หน้าที่ของตัวเองก็พอนะแล้วตอนนี้ก็ออกไปกดเงินให้เขาได้แล้ว มองทำไมล่ะไปซิ
ค่ะค่ะ
<laughs> ทีนี้แหละเงินพวกนั้นก็จะกลายมาเป็นของฉัน หลอกง่ายจริง
คุณวาคะ เงินทั้งหมดอยู่ในนี้นะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
จินขอตัวก่อนนะคะ
แม่ แม่ ตื่นสิ แม่ตื่นแล้วเหรอคะ แม่คะ แม่ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะแล้วแม่เนี่ยก็อย่าแอบลุกจัดลุกเข็นอีกนะคะเดี๋ยวแม่จะหน้ามืดเอาอะค่ะ
เฮ้อ ทำไมไม่หายสักทีเนี่ย เออหนูว่าแม่รู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะทั้งเวียนหัวทั้งเหนื่อยมากๆเลยอ่ะลูก
แม่คะคุณหมอบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะฤทธิ์ยาค่ะไม่ต้องห่วงนะอดทนอีกนิดนึงเดี๋ยวแม่ก็หายแล้วค่ะ
เออเออว่าแต่วันนี้เราไปธนาคารมาใช่ไหม
เออใช่ค่ะแม่ คุณหมอบอกว่าแม่ต้องรักษาครั้งใหญ่เลยนะ เนี่ยต้องใช้เวลา1 อาทิตย์เลยอะเราสองคนน่ะก็เลยต้องไปธนาคารเพื่อถอนเงินออกมาเพื่อรักษาแม่ไงล่ะคะ แต่แม่ไม่ต้องคิดมากนะ เดี๋ยววาเนี่ยจะดูแลแม่เองค่ะ
ขอบใจนะวาหนูที่เป็นลูกสะใภ้ที่ดีที่สุดในโลกเลยนะ
แม่ขาเดี๋ยวหนูมานะคะ
จ้ะจ้ะ
ไข่มาอีกแล้วเนี่ย เอ้า ที่รักขาแล้วนี่คุณมาทำอะไรอะเดี๋ยวคนก็ไม่เห็นหรอก
อ๋อ ก็ผมคิดถึงคุณไง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมจะแวะมาถามเรื่องอีแก่นั่นน่ะ ตอนนี้มันเป็นไงบ้างเหรอ
ที่รัก คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ตอนนี้ว่าแอบใส่ยานอนหลับให้มันครบทุกๆ4 ชั่วโมงเลยละค่ะ ตอนนี้สมองอีแก่อะเบลอไปหมดแล้วค่ะ
นี่ไง ผมถึงตกหลุมรักคุณอะ เฮ้ ว่าแต่ ในเมื่อเรามีเงินของมันแล้วเนี่ยทำไมเราไม่หนีไปให้ไกลเลยอะ
ใจเย็นๆก่อนสิคะที่รัก เดี๋ยวให้ฉันเนี่ยแอบใส่ยาให้มันอีกนิดนึง แล้วพอมันหลับนะคะ ฉันก็จะค้นเอาของมีค่าในบ้านมัน แล้วเราสองคนอ่ะก็ค่อยพากันไปอยู่ต่างประเทศไงนะคะ
โอ้หลักแหลมหลักแหลมมากๆคุณนี่ฉลาดที่สุดเลยนะ งั้นอย่างนี้ผมต้องให้รางวัล
โอ๊ยที่รักขาใจเย็นๆก่อนสิคะ เนี่ยเดี๋ยวคนก็ไม่เห็นเอาหรอก ตอนเนี้ยคุณรีบกลับไปก่อนเถอะนะคะ
อ่ะก็ได้จ้ะเดี๋ยวไปรอนะ
ใครมาวะ
อ๋อ เขามาดู มิเตอร์น้ำอะค่ะแม่ แม่คะเดี๋ยวแม่ดื่มน้ำก่อนนะคะ
เออ แม่คิดว่าเอ๋มาซะอีก แปลกจังนะทำไมหลายเดือนมาเนี้ยเอ๋ไม่เห็นมาเยี่ยมแม่บ้างเลยอะ
แม่คะพี่เอกเขาบอกว่าเขาอะยุ่งกับงานมากๆเลยนะคะ เขาก็เลยไม่มีเวลามาหาแม่ค่ะ แม่ แม่ดื่มน้ำก่อนนะคะ ดื่มสิคะ นั่นแหละค่ะ ใครมาอีกแล้วเนี่ย แม่คะ เดี๋ยวแม่ดื่มน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวว่าจะออกไปดูว่าใครมา
ฉันไม่น่าให้ลูกชายฉันนะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้เลยจริงๆ
ใครใหม่วะเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณวา
นี่เธอมาทำอะไรอีกอะ
ฉันรู้นะคะ ว่าคุณคิดจะทำอะไรอยู่ คุณอยากฮุบสมบัติคุณป้าใช่ไหมคะ
เธอรู้ได้ไงนี่หุบปากเลยนะถ้าเธอไม่อยากตกงานอะ
ใจเย็นก่อนสิคะ ฉันแค่จะมายื่นข้อเสนอ คุณรู้ไหมคะ ว่าคุณป้าเนี่ยเขามีเงินมากกว่าที่คุณเอามาวันนี้อีกนะคะ
จริงเหรอ เธอรู้ได้ไงอะ
ฉันรู้ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ ว่าคุณป้าเขามีเงินกี่บัญชี มีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ สิ่งที่ฉันต้องการเนี่ยก็คือส่วนแบ่ง
ฝันไปเถอะฉันไม่มีทางเซ็นให้แกหรอก
ก็ได้ค่ะ แต่ว่าทางธนาคารเนี่ยต้องรู้เรื่องนี้นะคะ
เธอใจเย็นก่อนนะ นี่ เธอแน่ใจเหรอว่าเธอช่วยฉันได้อ่ะ
แน่ใจสิคะ ถ้าไม่แน่จริงเนี่ย ฉันไม่มายืนตรงนี้ละค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำคือ พาลูกของเขามาที่นี่
ไม่มีทาง อย่างอีเอเนี่ยนะ มันไม่ยอมเซ็นอะไรให้ฉันแน่นอน
คุณจะทำวิธีไหนก็ได้ นัดคุณเอ๋มาที่นี่ เรื่องอื่นเนี่ย ฉันจัดการเอง
ก็ได้ถ้างั้นเธอกลับไปก่อนเดี๋ยวฉันจะลองโทรนัดเอ๋เขาดูอะ
ได้ค่ะ ถ้างั้นจินขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวฉันจะคุยรายละเอียดให้ฟังนะคะ ฉันชื่อจิน เป็นทนายของแม่คุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจิน ว่าแต่แม่ฉันเป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมอยู่ถึงเรียกฉันมาที่นี่อ่ะ ทั้งที่แม่ฉันไม่ได้อยากเห็นหน้าฉันมาโดยตลอดอะ
เขาเตรียมตัวเซอร์ไพรส์คุณอยู่ค่ะ เขากำลังสร้างบ้านหลังใหญ่ให้กับคุณเพื่อเป็นของขวัญ เราต้องการแค่ลายเซ็นของคุณเพื่อมาเซ็นรับเป็นเจ้าของบ้านนะคะ
สร้างบ้านให้กับฉันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ ยังไงฉันต้องขอคุยกับแม่ฉันก่อนนะคะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันไม่อยากให้เขารู้ว่าคุณรู้เรื่องนี้แล้ว
ยังไงก็ไม่ได้ค่ะ ฉันจะขอคุยกับแม่ฉันก่อน
พี่เอ๋แต่แม่กำลังพักผ่อนอยู่นะคะพี่อย่ารบกวนแม่เลยนะ
อ๋อ ว่าเป็นลูกสะใภ้ที่แม่ฉันรักที่สุดนี่ ฉันน่าจะไว้ใจเธอได้อยู่แล้วนะ ฉันเซ็นก็ได้ค่ะ
ถ้างั้นก็ เซ็นตรงนี้เลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
รบกวนคุณวาช่วยเซ็นเป็นพยานด้วยนะคะ
ฉันต้องเซ็นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้ค่ะ
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เริ่มการสร้างบ้านได้เลยค่ะ
พี่เอ๋เสร็จธุระของพี่แล้ว พี่กลับไปทำงานต่อเถอะนะ
โอเค อ๋อ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ฉันมีอะไรจะคุยกับเธอหน่อยเนี่ย
มีอะไรเหรอคะ
อย่างแรกเลยนะ เธอเล่นละครได้ไม่เนียนเลยอะ และฉันก็รู้ทุกอย่างหมดละว่าเธอทำอะไรกับแม่ฉันไว้บ้าง และอย่างที่สอง คุณจินเนี่ย เขารู้จักกับครอบครัวฉันมานานละ เขาได้โทรมาบอกฉันหมดแล้วว่าแผนการเธอมีอะไรบ้าง และอย่างสุดท้ายเนี่ย เมื่อกี้ เธอได้เซ็นยอมรับว่า เธอจะไม่รับมรดกทุกอย่างของน้องชายที่เสียไป และหลังจากเนี้ย ครอบครัวฉันและเธอไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป
ไม่ได้นะพี่เอ๋พี่จะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ อีกอย่าง ฉันก็เป็นเมียของน็อต ถึงน็อตจะตายไปแล้วอะฉันก็มีสิทธิ์ได้รับสมบัติทุกอย่าง แม่ แม่ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นก็ดีแล้วค่ะ แม่ไปดูอีเอ๋สิคะ ดูมันทำกับวาสิ
เลิกเล่นละครสักทีเถอะ ที่ฉันทำตามเกมเธอนะ เพราะฉันคิดว่าลูกชายไม่ต้องการฉันอีกต่อไป แต่ที่ไหนได้ เธอที่โกหกฉันมาตลอดเลยนะ
แม่จะมาใส่ร้ายวาแบบนี้ไม่ได้นะคะ จำไม่ได้แล้วเหรอ ที่ผ่านมาใครดูแลแม่
ดูแลโดยการใส่ยาให้ฉันกินทุกวันทุกวัน เพื่อจะปล้นฉันทางอ้อมทุกวันเนี่ยนะ
เยวา ฉันว่าเธอไปจากที่นี่ซะเถอะ ก่อนที่ตำรวจจะมาจับเธอ เพราะก่อนที่ฉันจะมาที่เนี่ย ฉันได้แจ้งความไว้แล้ว ข้อหาอะไรนะ พยายาม ลักทรัพย์ แล้วก็อีก 2-3 กระทงอ่ะ
ฉันรู้แล้ว ฉันไปก็ได้ แต่ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแก
ดีใจด้วยนะคะ ที่พวกคุณกำจัดคนแบบนั้นไปได้อะ เดี๋ยวจินจะไปคุยกับทางธนาคาร เพื่อตามจับผู้สมรู้ร่วมคิดเองค่ะ
ฉันขอบคุณคุณจินมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ต่อไปเนี่ย พวกคุณอย่าไว้ใจใครง่ายๆอีกนะคะ จินขอตัวค่ะ
แม่ ฉันขอโทษนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ที่ฉันหลบหน้าแม่มาตลอด เพราะว่าฉันไม่กล้า ก็เลยเปิดโอกาสให้คนชั่วๆแบบนั้นเข้ามาทำลายแม่ได้อะ
ขอโทษอะไรกันล่ะ แม่เป็นคนผิดเองต่างหากล่ะ ที่แม่อยากได้ผู้หญิงคนนั้นมาเป็นลูกสะใภ้ แล้วโดยเหตุผลก็เพราะว่าเขาเป็นลูกเพื่อนแม่ แม่ขอโทษด้วยนะลูก
แต่